ฮัลโหล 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 รับโทรศัพท์ด้วย อ๋อ อ๋อโอ้ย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 ตื่นเถอะ ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ อ๋อยหิวแล้วว่า ไปต่อคิวกินสุกี้ตีเล็กกันป่ะ คุณครับ ผมเป็นห่วงคุณจังเลย อย่ากินหมูเยอะกินผักบ้างอึจะได้ไม่แข็ง เขางอนแล้วนะ ใครเข้าเพียไข่ไปรอแก้ววะ เขาเอาไว้เขี่ยเว้ย เขี่ยอย่างเงี้ยเขี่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 ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ มาเจอกับเทพอย่างเราอ่อนแอก็ต้องแพ้ไป <laughs> ขอโทษนะครับ ขอผมเล่นอีกตาได้ไหมครับ เมื่อกี้เขี่ยผิดไปนิดนึง องศามันยังไม่ได้ สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขมากๆนะคุณ
ไพ่เขี่ยยุคใหม่ สนุกเร้าใจยิ่งกว่าเดิม เพียไค ซื้อไปเขี่ยต่อสู้กับเพื่อนๆได้แล้ววันนี้กับเพียไค Starter Set ศูนย์หนึ่ง เพียงชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อเลยที่แฟนเพจเพียไค และพบกับชุดใหม่ล่าสุด Booster Pack ชุดที่หนึ่งซองสุ่มที่มาพร้อมตัวละครใหม่อีกเพียบ เพียงซองละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้น